สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับโฟ KRsmartCar ครับวันนี้คุณลูกค้าก็จะได้มาพบกับรถสุดพิเศษอีกหนึ่งคันนะครับผมเป็น Isuzu Dmax All New 1.9Z ปี 2016 ซึ่งคันนี้เป็นรถบ้านซื้อเข้ามานะครับซื้อเข้าหน้าร้านดูสภาพไปเลยเรียบร้อยเดิมสวยทุกจุดนะที่สำคัญรถตั้งแต่ปี 2016 นะครับเลขไมล์แค่ 40,000 กว่าโลเท่านั้นเองเรามาเปิดราคาสุดพิเศษกันอีกด้วยนะเพียงแค่ 469,000 บาทเท่านั้นครับผมมาเริ่มดูรับชมกันได้เลยด้านหน้านะครับกระจังหน้าโครเมียมและหล่อแบบนี้นะมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daylight ไฟตัดหมอกก็จะมีเป็นงานโครเมียมโดยรอบแบบนี้นะครับอ่ะด้านข้างกันต่อนะครับผมด้านข้างก็จะมีเป็นล้อแม็กแฟชั่นมาชุดหนึ่งนะครับขอบ 18 ยางมิชลินดอกหนาๆใช้งานกันยาวๆนะครับช่วงลงช่วงล่างดูครับผมเช็คให้แล้วทุกจุดเนี่ยรถคือมันใหม่มันเลี่ยมนะครับเจ้าของเดิมนี่คือดูแลมาดีมากๆเลยนะครับผมบันไดข้างกันศาสตร์มีให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ครับผมภายในด้านนี้
เป็นไงครับ
กุญแจได้มาครบเลยนะครับนี่เบาะหนังสวยๆนะครับทุกจุด นี่ ขับ All New 4ประตูใช่ว่าจะต้องมีใครมานั่งด้วยหลายคน
ครับ
นะครับบางทีอาจจะ นั่งขับอยู่คนเดียวอะเพราะว่าเบาะที่เหลือที่เราดูให้นะคือมัน
เยี่ยม
อารมณ์มันเลี่ยมจริงอารมณ์เหมือนแบบไม่ได้มีใครมานั่งด้วยเลย ก็เหงาหน่อยนะครับ
นี่เบาะหลังเป็นไงพี่
เนี่ยเป็นไงครับ
โหโคตรสวยเดิม
ใช่ครับ มันสวยอะคือมันสวยเราก็ไม่รู้จะพูดคำไหนนะคือมันสวยนะครับรถคันนี้ใครได้ไปนะคุ้มแน่นอนนะครับถ้าส่วนตัวไม่ได้มีภาระอะไรก็
ใช่
น่าจะโดนไปแล้วนะครับ
<laughs>
นี่เดี๋ยวแวะดูด้านนี้นิดนึงนะครับ
2 กับ 4
โอ้โห
นี่มาจากเจ้าของเดิมเลยอ่ะ
ใช่ครับก็คือ สีกันสนิมที่ตรงท่อยังอยู่เลย
อืม
นะล้อยางอะไหล่นี่คือใหม่ๆเลยไม่เคยแบบลงพื้นเลยมีลงพื้นมาแล้วนะเอาลงมาล้างนะครับมีเอาลงมาล้างเนี่ยท่อเดิมช่วงล่างทุกอย่างเดิมสนิทเลยนะครับ
เออ
กันชนท้ายมีให้นะตัวนี้เป็นตัว Z นะครับมีกล้องถอยให้เรียบร้อยนะครับโลโก้อยู่ครบไฟท้ายก็คือเป็น LED นะครับแม็กไลเนอร์เดิมจากศูนย์นะครับผม
นี่ โอ้ ไม่จริง
ใช่ครับอ่ะนี่ช่วงล่างด้านนี้นะครับ โอ้โหยอมเลยเจอรถคันนี้
ใช่
สวยสุดในรอบปีอ่ะ
จริงเปิดปีใหม่มาก็มีคันนี้แหละที่สวยสุด
<laughs> ใช่ก็คือส่วนมากก็คือ เขาเรียกว่าอะไรมันก็สวยสวยเหมือนกันแต่ว่าคันนี้มันจะสวยแบบ เกินเบอร์ <laughs> สวยเกินเบอร์เดี๋ยวแวะดูภายในด้านนี้
เอ อ
นะครับผมแล้วเดี๋ยวก็จะได้สตาร์ทรถให้ดู กันนะครับ <laughs> ให้ดูกันโอเค อ่ะไหนๆก็อยู่ด้านนั้นแล้วขึ้นไปเลยอ่ะเดี๋ยวให้โอมขึ้นข้างบนเลยนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูเลขไมล์ก่อนนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าตรงไหนที่มันมีตำหนิบ้างนะครับ ตอนนี้ความสวยอะเราเห็นกันเยอะแล้ว เรามาหาตำหนิกันดีกว่า
แทบไม่มี
เราลองดูเพื่อเจอตำหนินะครับ
เออ
นี่เริ่มต้นที่เลขไมล์ครับ
ไหนเอ่ย
44,000 โล
ขออนุญาตซูมสักครู่อ่ะ
เลขไมล์ 44,000 โลเท่านั้นนะ ถ่ายน้ำมันเครื่องที่ KR แล้วเรียบร้อยนะครับกุญแจก็คือที่เห็นนะครับผมได้มาครบเลยพวงมาลัยก็จะเป็นระบบ multifunction ด้านหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นท็อปสุดก็คือจะเป็นตัว Z p e t i c ถึงจะมีแบบ
สองฝั่ง
สองฝั่งนะครับ เป็นจอเครื่องเล่น
จอเครื่องเล่นยังไม่แกะพลาสติกด้วยอ่ะ
ใช่เนี่ยจอเดิมศูนย์ มีกล้องถอยเส้นกะระยะเรียบร้อยนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ระบบแอร์ก็จูนมือธรรมดานะครับ นี่คือที่ว่าเขาเข้าศูนย์มาล่าสุดนะครับ แต่ว่า warranty ศูนย์มันน่าจะหมดไปแล้ว
ครับผม
ใช่ไหมก็คือต่อไปมันเข้าที่ 49,000แต่เนี่ยมัน 44,000แล้วเราก็เลยถ่ายให้ใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็ร่องรอยตามคอนโซลหน้าเนี่ย เหมือนมีตำหนิตรงนี้มันนิดเดียว เหมือนอารมณ์แบบเขาน่าจะเคยตั้งพระมาตรงเนี้ย
เดี๋ยว ใช่
นะครับ มีพระหลวงพ่อตั้งมา นี่ ช่องชาร์จไฟมีให้อะไรให้เรียบร้อยนะ สมุดคู่มือทุกอย่างนี่
เต็มเล่ม
อยู่ครบ
เยอะนะ
ใช่ โอเค อุ้ย ของมันใหม่ ของมันใหม่ อ่ะประมาณนี้แล้วก็ด้านบน
แล้วเพดานเป็นไง
มีรอยเจิมเปล่าครับ
ไม่เห็นเลยครับ
อาจจะมีบ้างนิดหน่อย
ตำหนินิดหน่อย
จุดเล็กๆก็คือเหมือนแบบอะไรน่าจะไปโดนนะครับ ส่วนเนี่ยพวกซีลถุงแรงอยู่ครบเลยนะครับ รอยเจิมก็คือ ไม่มีมา
ไม่จริง
เนี่ยรถตั้งแต่ปี 2016 นะย้ำอีกทีนะว่ารถตั้งแต่ปี 2016 เลขไมล์เพิ่งจะ40,000 กว่าโล
ครับผม
โอ้โหใครได้ไปคุ้ม
จริง
นะครับ เท่าไหร่นะ400,000เท่าไหร่นะ
460,000
469,000 บาท
อ่า
นะครับ
ไม่ถูก
โอเคไปเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์พร้อมๆกัน
ใช่
นะครับ ก่อนที่จะไปดูเครื่องยนต์เดี๋ยวให้อมแวะเปิดประตูด้านนี้ให้ดูหน่อยนะครับ นี่เป็นไงครับ สวยอะคือรถมันสวยนะครับ คือสวยอารมณ์ประมาณว่า น่าจะสวยสวยสุดในรุ่นแล้วในรุ่นปีนี้นะครับ โอเค มาดูเครื่องยนต์กันนะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
โอ้ยแสงมันสะท้อนตา
โอ้โหความใหม่อะครับนี่ดูโครงสร้างก่อนเลย
ไหนเอ่ย
น็อตฝากระโปรงนะครับน็อตแก้มจุดต่างๆนี่คือเหมือนเดิมครบทุกอย่างนะครับนี่จุดมงจุด mark ทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะ แวะมาดูท่อนิดนึง
นะครับ
ท่อเดิมๆนะครับท่อเดิมจากศูนย์ท่อคงท่อ cat อยู่ครบนะครับ นี่ชุดระบบ EGR อยู่เหมือนเดิมนะไม่อุดไม่ปิดใดๆมาเลยนี่รอย mark ทุกรอยตรงหมดเลยนะครับ ในส่วนของแผ่นเพจนี่ครับนี่ซีลถุงก็ยังอยู่ ก็เครื่องยนต์เกียร์กล้อง ECU เฟืองท้ายแอร์ไฟแบตเตอรี่ช่วงล่าง ชิ้นส่วนอะไรต่างๆครับ เรามีรับประกันให้ครบทุกจุดเลยนะครับผมแล้วก็ สามารถเข้ามารับชมรถตัวจริงครับได้ที่ KRSmartCar สำนักงานใหญ่ครับผมตั้งอยู่เขตอำเภอเมืองนครปฐมนะครับเส้นถนนมาลัยแมน ช่วงหลักกิโลเมตรที่ 14 อยู่ฝั่งขาออกมาจากตัวเมืองที่จะมุ่งหน้าไปกำแพงแสนไปสุพรรณบุรีนะครับคันนี้เป็น 1.9 Z 4 ประตูยกสูงปี 2016 นะครับในราคาสุดพิเศษครับ 469,000 บาทเท่านั้นครับผมสนใจครับติดต่อเข้ามาได้ที่ KRSmartCar ทุกๆช่องทางหรือ ถูกใจนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับ และในคลิปถัดไปครับ จะมีรถอะไรมาให้รับชมกัน แล้วก็จะสวยขนาดไหนก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ